มาดูวิธีการบวกเศษส่วนนะครับผม คลิปนี้จะสอนวิธีลัดนะครับ อันเนี้ยกรณีที่มีเศษเป็น1เหมือนกันนะครับ กรณีที่มีเศษเป็น1เหมือนกันนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเนี่ยตัวเศษตัวเนี้ย ให้เราตัวส่วน2อันนี้มาบวกกันเลยครับ อันนี้2บวก3ได้5ครับผม5ส่วน ตัวส่วนนะครับ ให้เอาส่วนอันเนี้ยคูณกันเลย2คูณ3ได้6ก็จะได้เป็นเศษ5ส่วน6แบบนี้เลยนะครับอ่ะดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้เราก็เอา5บวก8ได้13นะครับเศษ13ครับผมเขียนเป็นเศษส่วนตัวส่วนก็คูณกันครับนี่ครับ5คูณ8ได้40จะได้เศษ13ส่วน40นะครับอ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ เอาตัวส่วนนะครับ11กับ9บวกกันเลยก็จะได้20นั่นเองนะครับผม เศษ20ส่วน ตัวส่วนแล้วก็คูณกันครับนี่ครับ11คูณ9ได้99นะครับ ก็จะได้เศษ20ส่วน99นะครับผม โอเคนะครับ